หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Ranger กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะฮะมาฮะเดี๋ยวมาเปิดตู้กาชาเพิ่ม rate เพิ่มโอกาสกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวของคู่เทพนะครับผมนะ คู่เทพอยู่ด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เออแต่คิดว่าน่าจะแยน่าจะแยกกันอีกเหมือนเดิมเนาะ ใช่ไหม อ่านี่ครับผมเซ็นคู อ่า โอเคไหนดูดิ เกียร์ก็ มีเพิ่มโอกาสให้ด้วยนะครับผมนี่เลยนะ มันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับผม ตอนสี่โมงเช้าเนาะในสองตู้เซ็นคูแล้วก็เพิ่มโอกาสของเกนด้วยนะครับผมส่วนเซโน่น่าจะเป็นวันนี้นะครับผม วันนี้วันที่ สิบสองนะครับผมน่าจะมาเพิ่มเติมอีกนะเป็น Dr.เซโน่แล้วก็ตัวของ อ่า มันชื่ออะไรอ่ะ อยู่ด้วยกันนะครับผมเนี่ยหัวเหลืองๆนะฮะอ่านั่นแหละแล้วก็เกียร์ก็น่าจะเพิ่มโอกาสเหมือนกันนะครับผมอีกอ่าคู่หนึ่งนะฮะ ก็รอเปิดได้นะครับผม ในส่วนของเซโน่นะครับผมส่วนเซ็นคูเดี๋ยวผมจะมาเปิดหาแรกเลยแล้วก็เลยก็แล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าผมอยากได้นะเดี๋ยวเปิดเป็น ไอ ดี ห้า ไอ ดี หก ต่อเลยก็แล้วกันนะเพราะนะครับผมเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดในส่วนของ ไอ ดี นี้เลยนะครับผมนะทั้งสี่ ไอ ดี ทั้งหมดเราก็เปิดไปเรียบร้อยนะครับผมนะ ไอ ดี ไหนได้บ้างไม่ได้บ้างเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูนะครับผมก็สามารถย้อนไปดูก่อนได้นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็อ่ะมาลุ้นดูอีกทีก็แล้วกันนะครับผมนะ
เพื่อนๆเคยเจอประสบปัญหาเหมือนผมบ้างหรือเปล่าเวลาเราเปิดกาชาเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลือเลยนะครับผมอยากจะหมดความเกลือโดยที่การผมจะสร้าง ไอ ดี ใหม่แต่ว่าผมสร้างมากี่ครั้งกี่ครั้งก็อาจจะเกลือเหมือนเดิมก็ได้เพราะฉะนั้นผมจึงขอไม่สร้างเองเพราะผมจะขอแนะนำร้าน NuuBoyShop Shop Shop บริการซื้อขาย ไอ ดี เกม LINE ranger ราคาถูกปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทางร้านยังมี ไอ ดี ให้เลือกหลายๆแบบเลยไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เทพป้ายเหลือง ไอ ดี โคลาโบ ranger ที่ไม่สามารถเปิดหาได้แล้วและยังมี ไอ ดี แสงมืดด้วยหรือถ้าอยากสุ่มหา ranger เองทางร้านก็มี ไอ ดี ไก่บี้ให้นะครับหากเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับกดเข้าไปดูเข้าไปชมกันได้นะครับหากเพื่อนๆสนใจอยากอุดหนุนอยากสอบถามอะไรสามารถติดต่อทางร้านหรือแอดมินได้นะครับที่ร้าน NuuBoyShop Shop Shop Shop
อ่ะส่วนรูบี้นะครับผมในส่วนของ ไอ ดี ที่ห้ากับ ไอ ดี ที่หกเดี๋ยว เปิดหาเกียร์ อืมถ้ารูบี้มันเยอะเดี๋ยวผมเปิดเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะฮะถ้ารูบี้มันไม่น้อยเอ้ยมันไม่เยอะมากสักเท่าไหร่ประมาณ หกเจ็ดร้อย อะไรประมาณนี้ก็อาจจะเปิด คลิปนี้ด้วยก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าผมอยากจะ เปิด เป็นแบบเกียร์อย่างเดียวดีกว่านะฮะเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเออเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นอะไรไงนะครับผมมันจะยาวมาก พอเพียงพอไหมนะครับผมนะสำหรับการเปิดด้วยตัวกาชาอย่างเดียวนะครับผมเปิดหา ranger นี่แหละนะฮะอ่า ต้องเอาให้ได้ก่อนนะครับผมตัวของเซ็นคูนะครับผม อืม <laughs> นี่ก็เพิ่งจะได้ไม่กี่ ไอ ดี เองนะครับผมก็อยากจะได้เพิ่มเติมนะครับผมนะสำหรับตัวของ ranger นะครับผมมันอุตส่าห์ อ่า buff มาทั้งทีนะครับผมสำหรับตัวของเซ็นคูแล้วก็เซโน่นะครับผมนะก็เห็นมาบอกว่า อ่ามัน buff มานะครับผมให้มันเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมดามง damage แรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว เรามา เปิดกาชาตู้เพิ่มโอกาสเซ็นคูก็แล้วกันนะครับผม ส่วนตู้ของเซนโน่นะครับผม ณ เวลาตอนที่ผมอัดคลิปวันนี้ครับผมวันที่ อ่า สิบสอง นะครับผม ก็น่าจะมาช่วงสี่โมงเช้านี่แหละนี่แหละนะครับผมสำหรับตู้เซโน่นะ ถ้าไม่มาทันทีในสองวันนี้ก็น่าจะมาวันที่ สิบสาม นะครับผมวันพรุ่งนี้นะครับผม ในส่วนของตู้เซโน่นะครับผมก็รอเปิดได้นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังอยากได้ในส่วนตัว Dr.เซโน่นะครับผม เพราะว่าตัวมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าดูเท่ดูโหดดูตึงนะฮะ อ่า ถึงแม้ว่า skill มันจะแบบว่า อ่า ไม่เท่าไหร่นะครับผม อ่า ก็แต่ว่าก็พอใช้นะ ผมว่าก็พอได้อยู่นะครับผม อ่า รับตัวกระชากไป เอ้ย เอาตัวสิบเอ็ดปีผมยังมีอยู่เหรอเนี่ย <laughs> เออ โอ้โห คือไม่ได้รับจริงนะครับผม อ่ะ รับตัวกระชากหมดแล้วนะครับผม ก็ไม่ได้รับตั้งแต่ช่วงต้นต้นเดือนเลยนะครับผม มันแบบว่าตู้นั้นมันยังมีอยู่นะในสองตู้สิบเอ็ดปีนะฮะ อ่ะมารู้สึกว่าตัวกาชา เอ้ยไม่ใช่ รู้สึกว่าในส่วนของตู้ อ่า รูบี้ เออ ไม่จะเป็นตู้อย่างเดียวเลย มีรูบี้เนี่ยเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ ในส่วนของเกียร์ รูบี้เนี่ยผมจะเน้นหาเกียร์เลยแล้วกัน เพราะว่าผมอยากได้เกียร์มากๆ เพราะว่าดูดิ อ่า เกียร์มันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะแบบว่า มีเกียร์ดีอยู่เลยนะครับผม มีเกียร์ดีมากๆเลยนะครับผม เป็นเกียร์ธาตุแสงนะ อย่างน้อยก็เอาไว้ใส่ อ่า ในส่วนตัวบาร์ล็อกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ นี่เลยนะฮะ ถึงแม้ว่า skill บวกของมันเนี่ย อ่า ในส่วน อ่า เกียร์แปดดาวเนาะ skill บอกมันจะเป็นเพิ่มอัตราการใช้ทักษะก็ตามเถอะ แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็พอจะใช้ได้อยู่นะครับผม อ่า มีหลบ skill ต้าน skill ลดแร่อะไรประมาณนี้นะผม มันเป็นค่าพื้นฐานที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับผม ใช้งานได้แทบจะทุกตัวเลยนะครับผม แต่หลักๆก็ ใช้อัปเกรดธาตุเนาะ ก็เอาไปใส่ อ่า ในสอง อ่า บาวล็อกนะครับผม มันก็จะทำให้ damage แรงขึ้นเนาะ โอเคมาฮะ จัดไปเลยครับผม พูดมากเกินเหลือเกินนะครับผม กะว่าจะไม่พูดมาก แต่ก็สุดท้ายก็พูดมากนะฮะ <laughs> โอเค จัดไปเลยครับผม รูบี้ เอ้ยไม่ใช่ ตัวกาชามีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวเหรอ เออ น้อยมากเลยนะครับผม แต่ที่ แต่ที่จริงอ่ะผมมีเยอะนะ อ่า ในสองตัวกาชาเนี่ย เออ นะครับผม ผมมีเป็นน่าจะเป็นร้อยมั้ง หรือแปดสิบเก้าสิบนี่แหละ เพราะว่า อ่า ผมไปเปิดอันนี้แล้วนะ ในส่วนของหลังไมค์นะครับผม เปิดไปเยอะอยู่นะครับผม <laughs> พออัดเสร็จปุ๊บมันก็คลิปหายเนาะ มันก็เลย ไม่มีให้เราได้มาดูตอนที่ผมลุ้นตอนแรกๆนะครับผม ตอนที่มันต้นเดือนนะฮะ ในส่วนของ ไอ ดี ที่ห้านะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ อืม ไม่เป็นไรครับผม มีดีกว่าไม่มีนะครับผม มีน้อยดีกว่าไม่มีนะครับผม จัดไปฮะ เผื่อจะฟุกจั่วติดเปิดได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มเติมอีกอยู่นะครับผม ถ้ามันเพียงพอห้าใบนะครับผม ปึ๊บ โอ้โห มา น่าจะเพียงพออยู่มั้งนะครับผม จัดไปฮะ สักตัวหน่อยเซ็นคูหรือจะเป็น Dr.เซโน่ก็ได้นะอ่า เอาฮึบ โอ้โห อ่ะมาออกเกมเข้าใหม่ ลองดูดิว่า จะได้ไหมในส่วนของรอบสุดท้ายนะครับผม ไอ ดี ที่ห้าของเราเราเรา นะครับผมนะไปฮะ <coughs> มาแต่ก่อนที่จะไปสุ่มเพิ่ม เดี๋ยวขอซื้อตัวกาชาก่อนเพราะว่ามันหมดแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวซื้อเพิ่มเติมไหนอ่ะโอเค น่าจะซื้อได้อยู่นะครับผม <coughs> ขอไป อ่ะมาไหนดูดิ อ่า นี่ไง ยังไม่ได้ซื้อสักรอบเลยนะครับผมมาเดี๋ยวซื้อเลยนะครับผม พอดีว่าเรามีในส่วนของเหรียญตากิวแล้วก็ เพชรกิวเนี่ยเยอะแล้วเนาะนะครับผม ทีแรกมาใหม่ๆนะผมส่วนกิวบอลเนาะก็มีเหรียญตากิวน้อยนะฮะ <laughs> อันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ชงได้ใช้นะผมมันก็เลยมี เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อ่าเดี๋ยวกดผิดไหนดูดิว่า โอเคเปิดได้อีกรอบนึงนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ เห็นในส่วนของตู้เซโนมาแล้วผมอันนี้ผมเปิดตอน <laughs> ไอ้นี่นะ เลยสี่โมงเช้านะผมไอตอนต้นคลิปผมเปิดตอน อ่ามันยังไม่ถึงสี่โมงเช้านะครับผมของวันนี้นะครับผมวันที่ อ่าสิบสองใช่ไหม อ่าใช่วันนี้วันที่สิบสองเนาะอ่ะเดี๋ยวมาลองลุ้นเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวหาเซ็นคูก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยหา Dr.เซโน่แล้วกัน <laughs> เปิดตู้นี้อาจจะออก Dr.เซโน่ก็ได้นะมาฮะอ่านี่อันนี้ผมออกเข้ามาใหม่แล้วก็ เป็นตัวของ Dr.เซโน่ร่าง Ultra นะครับผมมาดูดิว่าผมจะได้ไหมห้าใบสุดท้ายรอบนี้นะครับผม เอาฮึบ เรียบร้อยนะฮะเกลือไปนะครับผมก็ เปิดประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมส่วน ruby ไอ้พันห้า ruby เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเปิดหาเกียร์แล้วกันนะครับผมผมอยากได้เกียร์มากกว่านะเออ ranger ถ้าถามว่าน่าสนใจน่าหาไหมในส่วนของ ไอ ดี นี้ ไอ ดี ที่ห้าผมว่า อืมไม่หาก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวเดิมของผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วนะในส่วนของ ไอ ดี เนี้ยเลือกน่าจะเก่งกว่า ไอ ดี ที่หกแล้วล่ะนะครับผมในส่วนของ ไอ ดี นี้นะครับผมเพราะว่าเพราะว่ามีทั้งบอสมืด แล้วก็อ่าบาวล็อกนะครับผม นี่นะครับผมสองตัวเนี้ยเป็นตัวดามง damage ค่อนข้างที่จะแบบว่าโหดตึงเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะแล้วผมก็เป็นเก้าดาว max ด้วยนะครับผมเกียร์ก็ตึงด้วยนะครับผมนะยกเว้นเกียร์ของอ่า บอสมืดนะครับผมอันนี้ก็มีนะเออนักรบช้างนะครับผมบราวตัวใหม่ล่าสุดสุดโกงของเรานะครับผม ก็เปิดได้นะครับผมในสองเดือนที่แล้วนะครับผมเนาะก็ถือว่าดีนะครับผมนะอ่ะก็ ไม่ได้ในสอง ranger เดือนนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอหาเกียร์เพื่อมาใส่ของตัวบราวแสงดีกว่า นะครับผมบราวแสงบราวล็อกนี่แหละนะครับผมนะฮะอ่ะก็ รอลุ้นคลิปหน้าหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆอ่ะให้กำลังใจผมหน่อยก็แล้วกันนะครับมาเดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี ถัดไปเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะมาเปิดก็ต่อ ไอ ดี ที่หกนะครับผม ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะฮะ ในส่วนของรอบแรกก็เปิดหมดแล้วเช่นกันนะครับผมนะส่วนรอบที่สองเดี๋ยวจะมาจัดชุดใหญ่เบิ่มๆหลังจาก อ่า stage วิ่งจบแล้วกันนะครับผมรับของรางวงรางวัลมานะครับผมตัวกระชงกระชาเนาะเดี๋ยวเราก็มาเปิดหาเพิ่มเติมอีกแล้วกันนะครับผมว่าจะได้ในส่วนของตัวเซ็นคูหรือ Dr.เซโน่บ้างหรือเปล่านะครับผมนะ อ่าโอเคมาครับผม ไอ ดี นี้มีกี่ตัวกระชานะครับผมไหนดูดิ ทั้งหมดตอนนี้มีสี่ร้อย ruby เหรอน้อยมากเลยเปิดเกียร์ก็ได้แค่สองรอบแต่ว่าผมอยากได้ ranger มากกว่านะ ไอ ดี เนี้ย อาจจะเป็น ไอ ดี เดียวที่ ผมจะเปิดหา ranger ก็ได้นะครับผมในสอง ruby นะมีทั้งหมด สามสิบสองตัวกาชาอ่ะเดี๋ยวหาไม่ใช่หาสิเดี๋ยวรับตัวกาชาเพิ่มเติมอีกก็แล้วกันนะครับผมจากกล่องของขวัญนะที่มันแจก ทีละหนึ่งใบนะครับผมอ่ะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดเข้ามารับด้วยแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็แจกห้าใบนะครับผมตั้งแต่อ่ามันปิดซอบบอลลูนฐานทัพผมยังไม่ได้รับนะฮะโอเครับไปนะครับผม อ่ารับไปครับผม อันนี้ด้วย ตัวสิบเอ็ดปีก็น่าจะมีมั้งนะครับผม อันนี้อีกห้าตัวนี่ไงสิบเอ็ดปีมีจริงด้วย คือผมไม่ได้กดรับนะครับผม <laughs> คือนี่ไง อันนี้ก็ยังมีเลยรูบี้โอ้โหนี่ไงทั้งหมด รูบี้มีห้าร้อย อ่าห้าร้อยจริงนะครับผมอืมก็ อยากได้อีกสักร้อยหนึ่งอ่ะแต่ไม่เป็นไร เปิดได้รอบเดียวก็เอารอบเดียวนะครับผมถ้า อ่ามันเปิดตัวกาชา ไม่ได้ตัวของโคลาโบเรนเจอร์นะครับผม เดี๋ยวเปิดรอบหนึ่งนะครับผมส่วนรอบหน้าเดี๋ยว อ่าในส่วนของ อะไรนะอ่า reset league เออรับ ruby อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเปิดเพิ่มก็แล้วกันนะครับผมหรือไม่ก็นั่นแหละตอนที่มัน อ่าจบ stage วิ่งค่อยมาเปิดหาเพิ่มเติมอีกก็แล้วกันนะครับผมนะ โอเค มา เดี๋ยวจะเปิดทั้งสองตู้เลยแล้วกันนะครับผมโอ้ครบเลขครบพอดีเลยนะหกสิบห้าตัวกาชาอาจัดไปฮะ จัดหมดแม็กเลยถ้ามันยังไม่ได้ก็เดี๋ยวซัดด้วย ruby ต่อนะครับผมส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยเปิด พันห้า ruby ในส่วนของ ไอ ดี ที่ห้าก็แล้วกันนะครับผมลุ้นหาเกียร์เพิ่มเติมหน่อยเผื่อจะเผื่ออาจจะเปิดได้นะครับผมโอ้โหดอกแรกก็เป็นมงเลย อ่ะ ขอจัดให้หน่อยดิในสองตัวเซ็นคูหรือ Dr.เซโน่ก็ได้นะไอตัวนี้ อ่าตัวเนี้ยมันไม่มีในส่วนของตู้เพิ่มโอกาสอยู่หน้าตู้ใช่ไหม Dr.เซโน่แต่ก็สามารถออกได้อยู่เหมือนกันนะในส่วนของตัวโคลาโบด็อกเตอร์เซโน่นะครับผมโอ้โห โอ้ย หัวแดงมาอีกแล้ว ตัวเกลือนานาชาตินะครับผมจัดไป ขอกดคันดูดิปึ๊บไอ้ค้างโอ้ ไม่ออก <laughs> ออกตัวเกลือ อ่ะลอง Dr.เซโน่ผมตัวนี้ดู buff มาตั้งทีก็ ขอเปิดได้หน่อยได้ไหมคลิปนี้ขอเฮหน่อยนะ ขอเฮหน่อย ขอเฮหน่อย ขอเฮอีกสักคลิปหน่อยได้ไหม ขอไม่เฮเกลือนะครับผม อ่าลองมาหาตัวนี้บ้างนี้ สแตลลี่ใช่ไหม โอเค สแตลลี่นะครับผม มาฮะ สแตลลี่ ขอหน่อยได้ไหม ลองเลื่อนมาดูแล้ว อ่า เผื่อบังเอิญฟุกได้นะ <laughs> อันนี้ก็ก็ได้นะ อืม มาก็ได้ครับผม ก็เก็บไว้ เอ่อ สะสมนะครับผม โอ้โห ได้เจมนะฮะ อ่ะ มาสักรอบหนึ่ง ตู้อีก ตู้ของด็อกเตอร์นะครับผม เซโน่นะฮะ โอเค อ่ะ เราไม่กดข้ามแล้วกัน มา ลุ้น ลุ้นไปเลย ลุ้นไปเลย มา จัดไปฮะ อ่ะ เพื่อนๆก็เปิดพร้อมผมได้นะครับผม ได้อะไรยังไงบ้างนะครับผม เกลือหรือเปล่า หรือเปิดได้หรือเปล่า อ่ะ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะ มาขิงกันได้นะครับผม อ่า ว่า เอ้ย เปิดห้าใบ สิบใบได้เลยอย่างเงี้ย อ่า ก็มาขิงกันได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมก็จะขิงกลับนะ <laughs> ว่าผมเปิดกี่ครั้งก็ไม่ได้ครับผม เกลือครับผม <laughs> เกลือมากๆเลยนะครับผม ในส่วนของรอบโคลาโบเรนเจอร์เอย อ่า ทั้งรอบ เอ่อ โคลาโบเรนเจอร์ที่เป็นเกียร์เนี่ย กาชาเกียร์ก็เกลือเหมือนกัน <laughs> เออ เดี๋ยวโชว์ความเกลือเลย ขิงเกลือเลยนะฮะ อืม มันไม่ออกว่ะ เฮ้ย อือหือ นี่จะก็เปิด จะเปิดถึงครึ่งทางแล้วนะเนี่ย เออ จัดมาให้หน่อยสักตัว เฮ้ย ไอ้ค้าง ค้าง ค้าง โถ่เอ้ย อะไรวะ เซ็งเป็ดเลย เฮ้ย สักตัวหน่อย สักตัวหน่อย จัดมาให้หน่อย อันนี้ผมเปิดเป็นช่วงเย็นนะ เออ ในส่วนของ ไอ ดี ที่หกนะครับผม ไอ ดี ห้า เปิดช่วงเช้านะ ส่วน ไอ ดี นี้เปิดช่วงเย็นนะครับผม ดูดีว่าแต่ละเวลาเนี่ยจะมีผลแตกต่างมากน้อยขนาดไหนนะครับผม <laughs> เออ ผมว่าน่า น่าจะไม่ต่างกันนะ เรื่องของความเกลือนะครับผม คือเกลือจริงๆนะครับผม เค็มปีเลยนะฮะ ใช่ไหม ยังไง โอ้ ฮิเมะเด้งสองรอบเลยนะครับผม มาทั้งสองตู้เลยนะครับผม เมื่อกี้ก็เปิดตู้ เซ็นคู ฮิเมะ เออ เปิด Dr.เซโน่ ก็ฮิเมะ อือหือ มาสามรอบสุดท้าย ทำให้กดข้ามแล้วกันนะ ลุ้นไปเลยแล้วกัน เอา โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว เกลือจริงๆนะฮะ อ่ะ สลับเซโน่บ้าง อยากได้ทั้งสองตัวนะครับผม ก็เลยสลับตู้เนาะ แต่สุดท้ายก็ตามนี่เลยนะ เกลือเหลือเกิน ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม ช่วงนี้เกลือมากๆเลย ฮึบ อือหือ มา ห้าใบสุดท้าย เซ็นคูบ้างแล้วกัน มาฮะ ดูดิว่าจะออกไหมนะครับผม ห้าใบมันก็เคยเปลี่ยนเป็น ranger ตัวเก่งได้นะครับผมนะ สำหรับ ไอ ดี ผมนะ แต่ว่าไม่ใช่ห้าใบแรกนะ <laughs> ห้าใบสุดท้ายนะครับผม <laughs> ไปฮะ โอ้หลายไปแล้วก็ไม่เห็นมาเลย ไปแล้วเนี่ยไปเลยนะครับผม ไปแล้วไปเกลือนะครับผม <laughs> เอาเฮ้ย โอ้โห เอ็ดเวิร์ด โธ่ เฮ้ย เศร้า ผมว่าผมเปิดด้วย ruby ก็น่าจะไม่ได้นะครับผม เพราะว่าดูสิ ผมเปิดด้วยตัวกาชามันยังเกลือนะครับผม ถ้านับภาษาอะไรเปิดด้วย ruby เนี่ย โอ้โห เกลือแน่นอนนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรมาเพื่อนๆ มาเกลือไปพร้อมๆกันกับผมเลยก็แล้วกันนะครับผม มาเดี๋ยวผมเปิดเป็นตู้เซ็นคูจังแล้วกันนะฮะ มาฮะ จัดไปเลยนะครับผม อ่ะ โยกย้ายสักหน่อยปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็จิ้มไปฮะ อ่ะ เซ็นคูบ้าง อ่ะ จิ้มยกเลิกไปฮะ สูตรไหนไม่รู้แหละ แต่ทำดูไปก่อนนะครับผม มา จัดไปเลยฮะ รอบนี้เป็นยังไงบ้าง ผมเข้าเกมมาเป็น Dr.เซโน่ร่าง hyper นะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ลองครับผม ลองดูครับผม ฮึบ ฮึบ เปิดด้วย ruby นะ ฮึบ โอ้โห มีแต่ตัวเกลือทั้งนั้นเลยอะเซ็นคูบ้าง สักตัว เรียบร้อยครับผม เกลือไปนะฮะ ถ้าจะมาจากตัวแบบนี้นะครับผม <laughs> เรียบร้อย เกลือจริงๆนะฮะ โอ้โห เศร้า <laughs> โอ้โห หรือว่ายังไงดี ผมจะเปิดหาเกียร์ทิ้งท้ายเลยดีไหมเนี่ย <laughs> เออ เกียร์ก็น่าสนใจนะ มันเพิ่มโอกาสมานะครับผม ถึงแม้ว่ามันยังไม่เพิ่มเป็นในสองตัวเกียร์ อ่า อะไรนะ อุปกรณ์ของเซ็นคูใช่ไหม อุปกรณ์เครื่องมือนะครับผม อ่า ถุงเครื่องมือเนาะ ของเซ็นคูนะครับผม อืม เป็นเกียร์ธาตุแสงนะ อ่ะ ยังไม่ อ่ะ มีเพิ่มโอกาสนะครับผม มีเพิ่มโอกาสเป็นเกียร์ของป้องกันธาตุน้ำ แล้วก็ป้องกันธาตุไฟ อ่ะ ก็หาได้นะครับผม ส่วนใครต้องการในส่วนของตู้ของเกียร์เซ็นคูเนาะ ก็อ่ะรอเปิดได้นะครับผม เดี๋ยวมันก็มีเพิ่มโอกาสมาอีกนะครับผม ส่วนผมก็คงไม่รอหรอก เดี๋ยวเปิดพรุ่งนี้เลยนะครับผม <laughs> อยากได้นะฮะ เออ มันไม่ใช่ว่ามันไม่เพิ่มโอกาสแล้วมันจะไม่ออกนะ มันสามารถออกได้นะผม อ่า ที่เป็นเกียร์นอกเหนือจากหน้าตู้นะครับผม ที่มันเพิ่มโอกาสนะฮะ อ่า ในส่วนของเกียร์โคลาโบเรนเจอร์นะครับผม ก็อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับเปิดกาชารอบนี้คือ โอ้ ไม่ได้เฮนะครับผม ได้เฮเกลือเต็มเต็มครับผม เค็มปีเหลือเกินในสองคลิปนี้ <laughs> เศร้าเหลือเกินนะครับผม เปิดไม่ได้นะ อ่ะ ถ้าเปิดไม่ได้อย่างนี้ก็ถามว่ามันเป็นอะไรไหมสำหรับผมนะครับผม ผมก็บอกตามตรงเลยนะครับผมว่าไม่เป็นไรเล่นทีมเดิมไปก่อนได้นะครับผม ผมก็พอเล่นได้อยู่นะครับผม ถึงแม้ว่าจะทีมไม่พัฒนาไปไหนก็ตามเถอะนะครับผม ผมก็จะสู้ๆต่อไปก็แล้วกันนะ เพื่อนๆก็สู้ๆหน่อยแล้วกันนะครับผม ใจสู้หน่อยนะฮะ อย่าเพิ่งท้อนะครับผม มันต้องมีสักรอบนึงแหละที่เพื่อนๆเปิดได้นะครับผม เหมือนผม เหมือนกับผมนี่แหละนะครับผม บางไอดีก็เปิดได้ บางไอดีก็เปิดไม่ได้ แต่บางไอดีเปิดได้ อ่า บางทีผมเกลือนานๆจริง แล้วพอเปิดได้ปุ๊บก็คือเก่งขึ้นเลยนะครับผม เพราะว่าตอนนั้นมันเปิดได้ปุ๊บก็คือเป็นตัวของ อ่า ranger เนี่ยเก่งนะครับผม แล้วก็ อ่า เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ที่ดีด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผม มันก็ทำให้เรา มันก็ทำให้เรา เอ่อ มันก็ทำให้เราเนี่ย มันก็ทำให้ทีมของของเราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับผมแมท <laughs> โอ้โห เรียบเรียงพูดไม่ถูกเลย <laughs> ไอ้ตายลิ้นพันไปหมดละนะครับผมมันเกลือเนาะ <laughs> อ่านั่นแหละก็ตามนั้นนะครับผมนะก็สู้ๆนะครับผมขอให้เปิดกาชานะครับผมเปิดได้เปิดโดนก็แล้วกันนะครับผมผมก็อยากให้มันได้เนาะเพื่อนๆพอได้มาปุ๊บแน่นอนเนาะเล่นได้สนุกขึ้นแน่นอนนะครับผมนะในส่วนของทั้งโคโลโบเรนเจอร์ทั้งเกียร์เนาะถ้าได้มาคืออืม นั่นแหละ ผมก็อยากให้ได้จริงๆนะผมก็อ่ะสู้ๆเนาะ นะครับผมนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาเปิดกาชงกาชา อ่าโคโลโบเรนเจอร์ก็โอ้ย ไม่อยากจะพูดนะผมพูดกี่หลายครั้งแล้วเออพูดบางพูดแบบว่าซ้ำเหลือเกิน ก็อยากจะบอกครบเกลือนะว่าโอ้มันเกลือจริงๆทำอะไรไม่ได้นะผม <laughs> ก็ต้องสู้ต่อไปเนาะ <laughs> อ่ะ เฮ้ยเซ็ง เปิดไม่ได้โถ ติดป้ายหน้าผากตนเองว่าเปิดไม่ได้เกลือเค็มๆอะไรอย่างงี้ด้วยนะ <laughs> เออไอดีนี่เกลือ เกลือมากๆอ่ะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเดี๋ยวจะด่ากันนะครับผมว่าเอ้ยไปสักทีเถอะไม่พูดอะไรหย่มอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมนะอ่ะสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากร้าน NuuBoyShop Shop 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 บริการซื้อขาย ไอ ดี เกม LINE Ranger ราคาถูกปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทางร้านยังมี ไอ ดี ให้เลือกอีกหลายๆแบบอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เทพป้ายเหลือง ไอ ดี แสงมืดสุดตึงแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆอยากหา ranger เองทางร้านก็มี ไอ ดี ไก่บี้ให้อยู่นะครับหากเพื่อนๆท่านใดสนใจหรืออยากอุดหนุนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ใต้คลิปนี้ไว้ให้เลยนะครับหากเพื่อนๆพบปัญหาใดๆสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้ที่ร้านเลยนะครับซื้อขายเกม ไอ ดี LINE Ranger ราคาถูกปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ NuuBoyShop Shop Shop นะครับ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  อ่าโอเคหากเพื่อนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมกันแค่นั้นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บายบายครับผม สวัสดีครับ